เวลาที่เราโมโห หรือว่าเวลาที่เรามีโทสะกูรูหลายท่านบอกว่าให้เราหายใจเข้าไปลึกๆ เพื่อเรียกสติ แต่ผมจะบอกว่าคุณต้องมีสติก่อนครับ คุณถึงจะหายใจได้ แล้วการหายใจลึกๆ มันไม่ใช่การหายใจเพื่อเรียกสติ แต่เป็นการหายใจเข้าไปเพื่อเอาออกซิเจนเข้าไปในร่างกายพอออกซิเจนเข้าไปในร่างกายแล้วครับ มันจะไปเลี้ยงสมอง แล้วสมองส่วนเหตุผลครับ มันจะรับออกซิเจนไปแล้วทำงานก่อน นั่นหมายความว่า เราจะเริ่มมีเหตุผลครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งครับ สมองไม่สามารถทำงาน2อย่างพร้อมๆกันได้ สมองไม่สามารถมีอารมณ์และมีเหตุผลไปพร้อมๆกันได้ มันจะทำได้แค่อย่างเดียว เวลาที่สมองส่วนของเหตุผลมัน drop ลงครับ สมองส่วนอารมณ์จะทำงาน เพราะฉะนั้นวิธีการครับคือเอาออกซิเจนเข้าไปทำให้สมองส่วนของเหตุผลครับ มันเริ่มฟื้นฟูการทำงาน พอมันเริ่มฟื้นฟูการทำงาน สมองมันทำงานได้แค่อย่างเดียว พอเหตุผลเริ่มมีอารมณ์จะเริ่มค่อยๆลดลง เพราะฉะนั้นในการโมโหครับ มันไม่ใช่หายใจเราเรียกสติ แต่คุณต้องมีสติก่อนแล้วหายใจเข้าไปลึกๆ เพื่อดึงเอาเหตุผล กลับมา แล้วอารมณ์จะลดลงครับ